ครับนี่ลุงน้อยนะครับ ลุงน้อย อายุปีนี้
66
66 ปีนะครับลุงบอกว่าจะขี่ยัน100ครับ ตอนนี้
70
ขี่100ขี่ยัน100 ดีที100
เอาแค่ ขี่ยันดีๆ100
สุขภาพแข็งแรงมากครับคนวัย66
เลยครับ
ปีนะครับ
อีก2 วัน
นี่ครับสุดยอด
แย่ครับไม่ไหวครับ
ร่างกายสุดยอดมาก
ต้องกลับไปพักฟื้นอีกประมาณ15 วัน
<laughs> สบายเลยครับ
โอเค
นี่โอ้โห ร่างกายแข็งแรงมากครับ
เริ่มชักเป๋ๆแล้วครับ ต้องหาที่
<laughs> แต่พอครอบรถแล้วไม่เป๋นะ
ของครอบรถแล้วไปหนิงเลย
ไปเลย
แต่ว่าถึงโค้งนี่ อย่างคานเลย
โอ้โห นี่ครับสนุก สุขภาพแข็งแรง
สนุกแล้วได้สุขภาพ
ครับ กลับเลยบ้านลุง
ครับผม
สวัสดีครับ
เจอกันเดี๋ยวเจอกันใหม่ ยอดเลยนะ เดินได้ไหมให้รถวัดจะเดินดูรถสนุก
อ้าว กรรมการ ท่านประธาน
ประธาน
ดูสโลสเลเมื่อคืนอะไรเนี่ยดึกดึกก็เปล่าเมื่อคืนอ่ะ
ประมาณตีสาม ตีสาม
ทำอะไรที่สาม
ตีสามนี่ยืนอ้วก ยืนอ้วกอยู่
เอ้า
ไม่มา
ว่าไง วันนี้ไม่เจอกันตั้งนาน หายไปไหนมา โอ้โห
กลับบ้านปุ๊บอาบน้ำปุ๊บหลับเลย
โอ้น้ำวัน